สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินตามหาตู้กดเงินนะคะ
เออนั่นไงข้างหน้านั่นไง
ออมสินค่ะ เราเดินมาไม่เสียเปล่านะคะทุกคน สาวอุดรในเมือง KHON-KAEN
สาวอุดร เดินนึกว่าแบบบ้านเกิดอะ
ตอนนี้นะคะเราก็กดตังค์เสร็จแล้ว เรากำลังเดินหาร้าน ข้าว ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณกุลนาถ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องแล้วเรียบร้อย Hi นิ้ง say hi เออ
ใช่
เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูวิวกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำของเรานะคะอุ้ยแต่เปียกอะไม่เป็นไร ห้องน้ำของเราค่ะทุกคน โอเค เรา
นอนโอ้ยเราจะนอนตรงนี้จริงเหรอ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดต้นตาล
เพลงเลิศเกินอ่ะ ซ้ายขวาซ้าย ตอนนี้เรากำลังเดินเล่นกันนะคะ เรากำลังไปดูเสื้อผ้าข้างหน้า สวยมาก จะมัดใจเราได้ไหมก็อีกเรื่อง
เฮ้ย สวยมาก เท่าไหร่
ว้าว
เท่าไหร่
สองร้อย
เรากำลังจะกลับ เย้
แต่ก็เสียใจอ่ะ ไม่มีตังค์ซื้อของที่อยากได้
แว
นี่ต้องหันหน้าเข้าแสงค่ะ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ คุณบุ๋มบิ๋มกำลังมานะ และนุ้งนิ้ง
เชื่อท่านนอนจริงๆเรานอนอย่างนี้นะคะ
แน่นอนว่าตอนนี้เรารู้สึกหิวข้าว สั่งเซเว่นได้ไหม
ใช่เราหิวเหมือนกัน
ใช่ไหม
มาม่าอยู่ข้างล่าง
นิ้งหิวไหม
อ้วน โซเดียมบวม อ้าว
สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นวันแรกของเราในการมา Open House นั่นเองแทนแทนแทน เราจะมาทั้งหมด สี่ วันนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเราใช้ตังไปเยอะมาก และมันหมดแล้ว
เหลือไม่กี่บาทเอง เราไปดูวิวข้างนอกกัน
นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าเราจะจบ vlog
เออ เสื้ออ้อนทับกูหรือเปล่า
วันแรกไปเลยนะคะ บ๊ายบาย